มาดูวิธีการทำกระเป๋าสะพายข้างหนังแท้หรือว่าย่ามอูฐหนังที่ใช้จะเป็นหนังวัวชามัวสีน้ำตาลเข้มเจ้าของกระเป๋าใบนี้ต้องการให้ปักตัวอักษรก็สามารถปักได้หนังจะมีความหนาอยู่ประมาณมิลสองถึงมิลสี่เป็นหนังนิ่มจะบอกว่านิ่มนุ่มมือเลยทีเดียวเป็นการโชว์การตัดเย็บกระเป๋าสะพายแบบเร็วๆและไวๆกระเป๋าใบนี้จะมีซิปด้านนอกสองด้านจะซับด้วยผ้าผ้าที่ใช้จะเป็นผ้าแคนวาสสีน้ำตาลเหมือนกันซิปที่ผมใช้จะเป็นซิป วาย เค เค ทุกแบบทุกใบผมจะใช้ซิป วาย เค เค เพราะเป็นซิปที่มีความแข็งแรงและทนทานอายุการใช้งานนานมากด้านในจะเป็นช่องโดเรมอนทั้งสองด้านแล้วก็มีซิปทั้งสองด้านเหมือนกันกระเป๋าใบนี้ไม่สามารถซับเป็นหนังได้เพราะซับเป็นหนังการกลับตะเข็บออกมาจะไม่สวยส่วนก้นกระเป๋าเราจะซับฟองน้ำแข็งเพื่อให้อยู่ทรงและรองน้ำหนักสิ่งของที่ใส่ในกระเป๋าไปกันแบบเร็วๆและไวๆเลยนะครับกับตะเข็บออกมาจัดทรงจัดระเบียบความเรียบร้อยนำไปประกอบสายเป็นขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุดสายก็จะเป็นสายหนังออกมาสวยงามกระเป๋าจะเป็นการตัดเย็บด้วยจักรทั้งหมดจักรที่ใช้ผมก็ใช้เป็นจักรตีนตะกุยรูปแบบออกมาตามต้องการฝากผลงานชิ้นนี้ไว้ด้วยนะครับกระเป๋าสะพายข้างหนังวัวชามัวหรือย่ามอูฐ